ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุทนีภาสุนิน เป็นเลขานุการของศูนย์สาธิต เฉลิมพระเกียรติบรรณาดอกไม้ ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์สาธิตการตลาดบรรณาดอกไม้ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่ขาดความรู้ด้านบริหารด้านจัดการด้านบัญชีบ่ประสบความสำเร็จ คณะกรรมการ จึงได้ไปศึกษาดูงานที่บ้านนายม ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ค่ะ หลังจากได้ไปศึกษาดูงานที่บ้านนายม ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อตั้งครั้งที่สอง เมื่อวันที่สี่ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีสมาชิกจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน ลงหุ้นหุ้นละห้าสิบบาท จำนวนหุ้นแปดร้อยเจ็ดสิบหุ้น ทุนเลื่อนหุ้น สี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาท แหล่งเงินทุน ศูนย์สาธิตการตลาดเฉลิมพระเกียรติได้ไปกู้ยืมจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาเป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท สถานที่ชาวบ้านนาดอกไม้ได้จัดทำประปาเพื่อจัดซื้อที่ดิน หกหมื่นบาท อาคารไปขอการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลนายมก่อสร้างอาคาร เป็นเงินจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยบาท ค่ะ ศูนย์สาธิตการตลาดเฉลิมพระเกียรติมีโครงสร้างคณะกรรมการ สิบสี่ คนประกอบด้วย ประธานหนึ่งคน รองประธานหนึ่งคน เลขานุการหนึ่งคน เหรัญญิกหนึ่งคน บัญชีหนึ่งคน คณะกรรมการตรวจสอบเจ็ดคน ผู้ขายสองคน
ปีพศหกสิบ ทางร้านค้าศูนย์สาธิตการตลาดมีกำไรสุทธิ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางร้านค้าศูนย์สาธิตได้มีกำไร สามแสนสองหมื่นสามพัน บาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสอง ทางร้านค้าศูนย์สาธิตการตลาดมีกำไรสุทธิ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
ศูนย์ดำเนินการตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สิบเก้า ปี มีแผนการพัฒนา จัดระเบียบข้อบังคับชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษร ดำเนินการปิดงบดุลทุกๆหกเดือน สมาชิกมีส่วนร่วมได้รับผลประโยชน์จากการจัดสวัสดิการของศูนย์ได้แก่สาธารณประโยชน์สี่รายการ หนึ่ง บริจาควัด สี่หมื่น บาทต่อปี สอง มอบโรงเรียน แปดพัน บาทต่อปี สาม มอบกลุ่มเยาวชน ห้าพัน บาทต่อปี สี่ มอบกองทุนกีฬา สี่พัน บาทต่อปี จัดสวัสดิการ ให้แก่สมาชิกมีหนึ่งรายการ เมื่อสมาชิกเสียชีวิต มอบศพละ สองพัน บาท คณะกรรมการมีบทบาทที่ชัดเจน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ มีความพร้อมและมีความมั่นใจที่จะพัฒนาศูนย์ สู่การยกระดับเป็นศูนย์สาธิตการตลาดต้นแบบ
ศูนย์สาธิตการตลาดเฉลิมพระเกียรติบ้านนาดอกไม้ เราทำได้ เย้